5 สิ่งที่ไม่ควรทำถ้าเขาไม่สนใจคุณนะคะ เรื่องความรักเนี่ยครูเกรซขอบอกพวกเราไว้เลยนะว่า อะไรที่น่าเบื่อ อะไรที่เยอะไป อะไรที่น่ารำคาญมากไป มักจะไม่ได้รับของการเห็นคุณค่านะคะ เรามักจะแบบถูกละเลยสิ่งนั้นน่ะนึกออกไหมแล้วเราก็จะเป็นคนที่ดูเหมือนกับ เราหาเมื่อไหร่ก็ได้ เจอเมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันหนึ่งคุณเจอคนที่เขาไม่สนใจนะคะทำยังไงก็ไม่สนน่ะ ให้คุณทำแบบนี้นะคะ อันแรกเลยเนาะก็คือว่าอย่าไปตื้อไปทักเขามากเกินไป อะไรที่เยอะเกินไปเหมือนที่ครูบอก มันจะน่ารำคาญ มันจะดูไม่น่าสนใจ มันจะดูน่าเบื่อนะคะ ทักบ่อยหนักขวามากเลยนะคะ แบบว่า ยิ่งไม่ตอบยิ่งรุกใหญ่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> พอยิ่งไม่ตอบเยอะๆเอาโทรเลย มันจะกลายเป็นอะไรคะ รำคาญถูกไหมดูไม่น่าสนใจและดูหมดเสน่ห์ทันที ข้อที่2นะคะ อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เช่นเปลี่ยนบุคลิกให้เป็นในแบบที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนวิธีการพูดให้เป็นแบบที่เขาชอบ เรื่องแบบนี้ครูเกรซว่า มันแซงทำกันได้ยากนะ เรื่องบุคลิกเรื่องความเป็นตัวของเราอะค่ะ ค่อนข้างที่จะ ยากในการที่จะแก้ไขหรือเปลี่ยนให้มันเป็นคนละคนกันเลยอย่างเงี้ยยากนะคะ แล้วถ้าเกิดคุณเปลี่ยนโดยที่คุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอะโอ้โหเครียดนะ แล้วก็ทำได้ไม่นานด้วย เพราะฉะนั้นทางแก้นะคะก็คือว่าเป็นตัวของตัวเองค่ะ ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมี เพราะว่าถ้าเกิดคุณแกล้งทำเป็นอีกคนนึงอะคนที่เขาเข้ามาหลงรักคุณอะบางทีเขาไม่ได้รักคุณจริงๆไงอะอย่างเงี้ยไม่ได้นะ แล้วบางคนอะพอรู้ว่าตัวเองแบบโดน คุณหลอกอย่างเงี้ยโอ้โหเขาจะหายไปไม่กลับมาเลยนะคะ ข้อที่3นะคะ เราอย่าไปพยายามเรียกร้องความสนใจในแบบผิดๆนะ เช่นโพสต์ดราม่าในโซเชียลนะคะ หรือว่าไปพิมพ์ข้อความหรือส่งข้อความที่มันเป็น negative นะ เกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดทำแบบนี้ คุณจะหมดความน่าสนใจลงหมดเสน่ห์เลยนะคะ เขาจะไม่อยากกลับมาแล้วไม่อยากสนใจ จากเดิมที่ไม่สนใจอยู่แล้ว ก็จะ confirm ในหัวแล้วว่าโอเค ฉันคิดถูกเนาะเพราะฉะนั้นหยุดดราม่าหยุดทำอะไรที่ไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง หรือว่าด้อยค่าของตัวเอง ข้อที่4ค่ะ เราอย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นครูจะบอกให้นะ เมื่อไหร่ที่คุณเปรียบเทียบตัวคุณเองกับคนอื่นนะคะ เช่น ฉัน ไม่สวยเหมือนเขานี่ อะไรเงี้ย ฉันไม่ได้บุคลิกดีเหมือนเขานี่ ฉันไม่ได้เก่งเหมือนเขานี่ นี่คำพูดนะ ถ้าเกิดออกไปจากปากคุณแบบนี้นะ คนที่ฟังอ่ะเขาจะตัดสินคุณเลยว่าใช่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  <laughs> confirm นะคะ เพราะอะไร มนุษย์เนี่ยเวลาเขาได้ยินอะไรซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยสิ่งนั้นมันคือเรื่องจริงยิ่งได้ยินจากปากเราบางทีก็แบบยิ่ง confirm ไปอีกว่าจริงจริงจริงในขณะที่เขาฟังคุณอยู่แล้วเขามองตาคุณเนี่ย ในใจเขานี่เขา นึกออกปะ say yes say yes say yes เพราะฉะนั้นเราอย่าไปทำอะไรที่ไม่ฉลาดแบบนี้นะคะ เราอย่าไปเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบคือสิ่งที่ทำให้คุณลดคุณค่าของตัวเองลงอย่างน่าเสียดายเนาะ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามีคนเก่งกว่าคุณ หรือรู้สึกว่าคนนู้นคนนี้โดดเด่นกว่าคุณ หน้าที่ของเราคืออะไรคะ กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองเนาะ ถ้าคุณอยากเก่งแบบไหน อยากดีแบบไหน อยากเด่นแบบไหน กลับมาทำตัวเองค่ะ ไม่ใช่เอาเวลาไปเทียบกับคนอื่นให้อีกข้อหนึ่งนะคะ เราอย่าปล่อยให้เขาล้ำขอบเขตของเรา อย่าปล่อยให้เขาล้ำเส้นเรา บางคนนะ พอเห็นแฟนไม่สนใจแล้ว พอเห็นแฟนเริ่มออกห่างแล้วทีนี้แบบพยายามจะเข้าหา แล้วก็บอกเขาว่าอะไรก็ได้ ยังไงก็ได้ค่ะ ขอให้มาเถอะ ยังไงก็ได้ ขอให้คุยด้วยหน่อยเถอะเนาะ อย่างนั้นอย่างนี้ คืออะไรก็ได้ <laughs> พอคุณอยู่โหมดนี้ปุ๊บนะ คุณหมดคุณค่าทันที นึกออกไหม เขาอาจจะ มาแบบอะไรอะไรก็ได้กับคุณนะ แต่ในหัวของเขาเนี่ย เขาจะคิดเลยว่าคนเนี้ย ไม่มีค่าในความคิดของเขาละ คุณจะบอกให้นะ ถ้าเกิดคุณอยู่เวอร์ชันนี้นะ คนจะ commit กับคุณยากมาก เนาะ commit หมายถึงว่าจะซีเรียสกับความสัมพันธ์นะคะ ยากแล้ว เพราะว่าอะไร เราลดคุณค่าของตัวเองลง เราเหมือนกับเอาคุณค่าของเราไปขายให้เขาอะแบบเอาไปเถอะ เอาไปเถอะ อะไรอย่างเงี้ย ช่วยมาหาฉันหน่อย ช่วยมารักฉันหน่อย ช่วยมาดีกับฉันหน่อย ไม่ work นะ เส้นทางนี้คือเส้นทางของวิธีที่ผิดมากๆ ในการที่จะทำให้ตัวเองดูน่าสนใจนะคะ อย่าไปทำอะไรแบบนี้เนาะโอเคนะคะ คลิปนี้มีประโยชน์มากนะคะ <laughs> สำหรับคนที่โดนแฟนไม่สนใจ หรือว่าโดนแบบว่าเมินอะไรแบบนี้นะ ก็ใช้วิธีอย่างที่ครูเกรซบอกทั้ง 5 ข้อนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ครูเกรซด้วยเนาะ แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ